เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่า Ben 10 เนี่ยมีวายร้ายหลายสิบตัว อาจจะเกือบได้ร้อยตัวเลยก็ได้ แต่ตัวที่เด่นและดังจริงๆเนี่ยดันมีไม่ถึงครึ่งของจำนวนวายร้ายทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ จริงๆจะเป็นแบบนั้นก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอกครับ เพราะวายร้ายบางคนเนี่ยเป็นแค่ลูกกระจอกทั่วไป ไม่ก็โจรทั่วไปที่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายยิ่งใหญ่ ทำให้บทของพวกเขาก็คือโดนเบนตบกลิ้งหลุนๆแล้วก็เข้าซังเต ทำให้ในวันนี้นั้นผมจะมาพูดถึงตัวละครเหล่านั้นกันนะครับผมก็คือวายร้ายที่โดนลืมหรือไม่ก็บทน้อยมากๆ ซึ่งนี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับ คนแรกโจนาเมลวิลลี่ หัวหน้าแก๊งล่าสัตว์หายากปรากฏตัวในตอน The Kraken โดยพี่แกกับพรรคพวกเนี่ยเป็นพวกลักลอบล่าสัตว์หายากไปขายให้คนรวยนะครับ ซึ่งใช่ครับมันก็ฟังดูธรรมดาพอสมควรเลย แต่กลุ่มนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเขามีอาวุธที่ดีใช้ได้เลย โดยเฉพาะชุดดำน้ำติดอาวุธที่ปรากฏในตอนในตอนนี้ที่ให้เราได้เห็น แม้จะไม่ได้โหดมากมาย แต่สำหรับคนปกติทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แถมในตอนเนี่ยพี่แกยังต่อสู้กับริปจอได้ดีพอสมควร จริงๆแล้วเนี่ยริปจอชนะได้ง่ายๆด้วยซ้ำไปครับผม แต่การนั้นเนี่ยสำหรับอาวุธที่หาได้บนโลกหรือแบบว่านะเป็นของที่หาซื้อได้ทั่วได้ไม่ยากเย็นมากมายเนี่ยก็ไม่แปลกครับผม แค่นั้นก็ถือว่าโหดแล้ว และด้วยที่การพี่ที่พวกโจนาเนี่ยเป็นแค่นักล่าสัตว์หายากไปขายเฉยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายยิ่งใหญ่ทำให้บทของพวกเขาเนี่ยไม่มีอะไรน่าเอามาต่อยอดนะผมทำให้มีจุดจบด้วยการเข้าซังเตในจบตอนไป แม้แต่ตัวผมเนี่ยก็คิดไม่ออกครับว่าจะให้พี่แกกับพรรคพวกมีบทอะไรอีก เพราะการที่เบนจะไปเจอกับสัตว์หายากเนี่ยมันมีหลายพล็อตให้เล่น มันไม่จำเป็นต้องไปบวกกับแก๊งลักลอบล่าสัตว์เสมอไป คนที่สองโรโจ ปรากฏตัวในตอน The Alliance เธอเป็นโจรธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะผม แต่บังเอิญเนี่ย เธอไปรวมร่างเข้ากับหุ่นโดรนของวิลแก๊กซ์ทำให้เธอกลายเป็นเหมือนไอรอนแมนเวอร์ชันเทคโนโลยีต่างดาว ความเก่งก็อัปเกรดจนน่ากลัว <laughs> ความเก่งเนี่ยก็คืออัปเกรดจนน่ากลัวขึ้นเยอะมากเลย เมื่อกี้กูเห็นอะไรของกูวะ ตำรวจหรือทหารปกติเนี่ยไม่ได้กินนางแน่นอนนะผม แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าจะชนะเบนในภาคคลาสสิกได้แบบขาดลอยนะครับ แถมพอเบนโตไปแล้วได้เอเลี่ยนโหดๆเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย สเกลพลังทิ้งขาดนางไปอีก แถมเอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องถึงมือเบนก็ได้ผมแค่เธอไปเจอกับพวกช่างประปาอวกาศที่มีเทคโนโลยีขั้นสุดยอดเนี่ยก็สามารถพ่ายแพ้ได้แบบไม่ยากเย็นด้วยทำให้บทของเธอเนี่ยกลายเป็นว่าโผล่ออกมาประกอบฉากนิดหน่อยผม ให้เบนได้โชว์และมีผลงานแล้วก็โชว์ด้วยว่าเทคโนโลยีของวิลแก๊กซ์เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน แถมตัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายแบบดิสคอร์นะครับที่แบบว่าอยากได้อาวุธขั้นเทพไปครอบครองโลกเนี่ย ไม่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยก็ นั่นแหละผมกลายเป็นแค่วายร้ายประกอบฉากไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะ คนสุดท้ายซีเมียนวายร้ายสายพันธุ์อลักนีชิมหรือเผ่าพันธุ์ของสไปเดอร์มังกี้ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Bird of a Feather พี่แกเป็นตัวละครสายต้มตุ๋นจอมเหลี่ยมที่ร้ายกาจไม่ใช่เล่นอีกคนเลยครับ บทบาทพี่แกก็ไม่ต่างกับอาจิตเท่าไหร่นะคอยหาเรื่องหลอกคนอื่นรวมถึงพวกเบนด้วย และที่สำคัญคือเรื่องที่พี่แกแต่งให้เพื่อหลอกเบนเนี่ยดูน่าสนใจเนี่ยถ้าใครดูมาน่าจะจำได้ และเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีดีแค่หลอกลวงคนอื่นนะครับฝีมือต่อสู้เนี่ยก็คือไม่เบาเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกก็ต่อยตีเก่งพอสมควรเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบทของพี่แกก็ไม่ได้ต่อยอดให้โดดเด่นอะไรมากผมคือยังมีบทปะปายแหละแต่ว่าไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากมายเท่าไหร่เลยแถมไม่มีอะไรให้ผมจดจำเท่าไหร่ด้วย เป็นแค่มิจฉาชีพที่คอยมาก่อกวนเบนให้ปวดหัวในบางครั้งซะมากกว่า ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมขอย้ำอีกครั้งเลยว่าเหตุผลที่ผมไม่ได้จดจำวายร้ายดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่เหตุผลส่วนตัว และทีนี้ทุกคนมีวายร้ายตัวไหนที่ไม่น่าจดจำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมผมจะไปอ่านแล้วก็อาจจะลองหาเรื่อง ของพวกเขามาทำคลิปก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ